ครับสวัสดีครับพบกับผมครูเอกนะครับ วันนี้ <laughs> เป็นวันพิเศษนะครับเพราะว่าธรรมดาจะพูดแค่สัปดาห์ละครั้งแต่วันนี้พอดีว่า ช่วงนี้มันว่างครับ เป็นช่วงว่าง ก็ ที่เคยพูดไว้เมื่อวานนี้ว่าจะกลับมาอาจจะมีนะครับอาจจะมีพูดเป็นวันเสาร์เพิ่มเติมครับถ้าวันเสาร์ไหนว่างครับผมก็จะมาพูด แบบนี้เป็นประจำนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับทาง Channel YouTube นะครับครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็สวัสดี นะครับในชั้นเรียนเลขพยากรณ์ออนไลน์นะครับ ลำดับเลขวันนี้เขาดีมีคำถามขึ้นมามากมายอาจจะ คุยเพลินๆนิดนึงนะครับคือวันนี้จริงๆมันมีคำถามขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับในทาง Channel YouTube แล้วก็ตอนนี้มีคนติดตามเข้ามาในเพจด้วยนะครับ คือในเพจเนี่ยจริงๆแล้วผมจะ ส่วนใหญ่แล้วผมจะเอาไว้ลงรูปต่างๆลงบทความอะไรต่างๆนะครับแต่พอดีว่า หลังๆเนี่ยผมก็มาทำ Channel YouTube ซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ามันง่าย <laughs> ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องนึกก็คิดอะไรได้ก็พูดอะไรเงี้ยนะครับเอาความรู้สึกบางทีก็เอาความรู้สึกเอาความรู้มาพูดเลยไม่ต้องมานั่งกลั่นกรองอะไรก็พูดกันไปตรงๆตรงๆนั่นแหละ <laughs> ก็ง่ายดีนะครับ มันก็เลยง่ายกว่าการที่ผมจะมานั่งคิดเขียนความบทความว่าช่วงนี้ก็มันก็เปิดเทอมแล้วผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมก็จะเอาความรู้ทางด้าน ที่ผมอัดคลิปทุกสัปดาห์เนี่ยเอามาลงในเพจด้วยนะครับเผื่อใครที่ติดตามเพจมานานละเห็นว่าเอ้ยยังไม่มีอะไรขยับเลยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีบทความใหม่ๆเข้ามาเลยก็ผมก็จะมาลิงก์ไว้ให้เผื่อจะเข้าไปฟังกันนะครับแต่ส่วนใหญ่บางคนเขาก็ชอบ อ่านนะพอชอบอ่านแล้วมันก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยติดตัวหนังสือเดี๋ยวผมจะพยายามเขียนนะครับพยายามเขียน กลับมาให้ได้นะครับ <laughs> หาเวลาว่างมาเขียนบทความใหม่ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้ นะครับเป็นคิวของเลข กลุ่มนะครับ249 942นะครับผมจั่วหัวว่าเป็น ยอดนักประชาสัมพันธ์นะครับยอดนักประชาสัมพันธ์ทำไมถึงสุดยอดนักประชาสัมพันธ์ ก็จริงๆแล้วเรามาพูดถึงที่มาของทั้งสองเลขก่อนดีกว่านะครับ ถ้าใครติดตามผมมาผมจะไม่พอเป็นเลขกลุ่มเนี่ยผมจะไม่ย้อนเป็นเลขเดี่ยวเป็นอะไรนะผมจะเอาสิ่งที่แต่ละคู่เป็นนะครับแล้วมันจับเป็นกลุ่มเลยนะครับมันจะไปเร็วกว่านะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดต้องการจะแบบเฮ้ยเพิ่งมาเปิดเจออะไรอย่างนี้เลยต้องการรายละเอียดก็ติดต่อมาได้ทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับว่ามันมีชั้นเรียนออนไลน์นะครับ ตรงนั้นถ้าเข้ามาเรียนก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับในชั้นเรียนเยอะแยะมากมายนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อ่ะคราวนี้มาเข้ากันนะครับก็คือผมขึ้นว่าสุดยอด นักประชาสัมพันธ์ก็เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานทั้งสองเลขเนี่ยมันเป็นเลขที่เข้าหาบุคคล นะครับ49เนี่ย4994นี่พื้นฐานเขาเป็นคนที่ ชอบเข้าหาความรู้ชอบหาผู้คนอยู่แล้วเป็นเลขของการสื่อสารเลข4พื้นฐานคือการสื่อสารเลข9ก็คือการค้นหาการ เลขของทางออกนะครับเลขของอะไรก็ตามที่แปลกใหม่นะครับก็จะค้นหาแล้ว49มารวมกันมันก็ยิ่งแบบว่า พื้นฐานเลขคู่ก็ยิ่งแบบว่าเป็นเลขที่สามารถจะติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆที่ไม่ว่าจะเรื่องไหนถ้าต้องการจะรู้ท่านก็จะไปถึงมันก็จะไปได้นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็เข้าถึง สิ่งต่างๆนะครับได้ดีได้เร็วนะครับทำให้สะท้อนว่าเป็นคนที่มีสติปัญญา คล่องแคล่วรวดเร็วว่องไวนะครับไหวพริบดีนะครับแต่ข้อด้อยของคู่นี้ก็คือการที่เป็นคนที่คิดอะไรเร็วมากๆนะครับพออะไรคิดเร็วมากๆเนี่ย พูดอะไรไปคนอื่นก็ตามไม่ค่อยทันเอ๊ะพูดอะไรเธอคิดอะไรเธอทำอะไรนะอะไรเงี้ยต้องพูดซ้ำอีกรอบนะเพราะฉะนั้นคนที่มี4994เนี่ยส่วนใหญ่เราต้องปรับตัวนิดนึงว่าเฮ้ยบางทีเราพูดไปเขาก็ไม่รู้เรื่องนะก็ต้องพูดซ้ำพูดย้ำอีกรอบนึง นะครับมาเจอกับ กลุ่มที่เป็นที่นิยมนะครับ น่าจะ จริงๆทุกเลขนะครับที่มีการมาสอบถามกับผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเลขที่ มันมีการพูดถึงหลายๆหลายๆที่นะครับว่าเอ้ยบางคนเนี่ย ติดการเป็นเลขคู่แต่พอมาเป็นกลุ่มแล้วไม่เข้าใจจริงๆผมก็งงนะว่าทำไมไม่เข้าใจก็มันก็เหมือนกับเอาเลข2กลุ่มมารวมกันแค่ขยายความออกเพราะว่าในแต่ละคู่เนี่ยมันจะไม่ได้ตอบโจทย์ในทุกๆด้านอย่าง49เนี่ยมันก็ได้เรื่องของความรู้ความสามารถการสื่อสารการเปิดโลกทัศน์แต่ว่ามันก็ไม่ได้เรื่องของ เรื่องการเงินอะไรพวกนี้มันก็จะไม่มีเพราะไม่มีพื้นฐานว่าไอ้เลขนี้มันทำไงจะได้เงิน ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดจะพูดถึงเลขเงินไอ้การเลขการเงินกับเลขที่เกี่ยวกับ เลขที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการเงินส่วนใหญ่เขาก็ให้ทุกคน ลองนึกถึงภาพงานที่เขาเป็นอย่าง49เนี่ยงานสื่อสารมันก็เป็นสิ่งที่เขาทำให้เกิดรายได้ตรงนั้นมามันก็คือเลขที่มันไม่เด่นเรื่องเงินมักจะมองงานแทนแล้วก็จะมองว่างานที่เขาเป็นน่ะมันสร้างเงินให้เขาได้ไหมคือเงินมาตามงานอ่ะประมาณนี้ครับเลขกลุ่มนี้แต่พอดีว่าไอ้กลุ่มนี้มันมาคู่กับ24 24นี่ก็เด่นหลายๆด้านนะครับ นอกจากจะเด่นเรื่องการเงินแล้วก็คือเป็นคนที่ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการเงินก็มักจะพูดจา แสวงหาอะไรก็ตามที่พูดขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเงินเป็นทองได้โดยง่ายนะครับเพราะว่า มันเป็นเลขที่เลข2เนี่ยจริงๆที่ผมเท้าความไปนิดนึงว่าไอ้ เลขที่สะท้อนการเงินมันมีอยู่3เลขในมุมมองผมนะมันจะมีเลข6หลักๆมีเลข6อยู่แหละนะครับความสวยสิ่งของสวยงามนะครับสิ่งของมีค่ามันก็หมายถึงเงินตรานะครับเลข8นะครับความต้องการความทะเยอทะยานอยากสิ่งที่ได้มา ซึ่งทรัพย์สินอะไรก็ตามนะครับหรือว่าของที่มันอยากได้มันก็สะท้อนในเลข8ได้เลขราหูได้แล้วก็เลข2นะครับในมุมมองผมมองว่ามันเป็นของที่หยิบจับต้องได้เป็นของที่เราต้องการจะเอานำมาได้นะครับผมมองว่าเป็นทรัพย์อาจจะเป็นทรัพย์อาจจะไม่ใช่ตัวเงินโดยตรงอย่างเช่นของที่เราต้องการทนุถนอมอะไรเงี้ย อาจบางทีก็มองในแง่ของเสื้อผ้าก็ได้เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ดงที่ดินอะไรที่มันเป็นสิ่งของเป็นทรัพย์สินนะครับผมก็มองเทียบกับเลข2เพราะฉะนั้น2 4มันก็เลยเด่นเรื่องของ การเงินการทองด้วยทรัพย์สินเงินทองอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วจุดเด่นของ2 4แน่นอนว่าเป็นคนที่ ปรับตัวเข้าคนอื่นได้ง่าย ไอ้4 9มันปรับไม่ค่อยได้ไงแต่พอมาคู่มันมากลุ่มกับ2 4ปุ๊บมันก็สะท้อนไป2ด้านคือนอกจากจะ ไปได้เร็วแล้วก็ยังเข้ากับ คนรอบข้างได้ดี เพราะนั้นวิธีการพูดการจามันก็เหมือนกับแบบว่า พูดจาได้ดีแล้วก็ไม่ได้เชื่องช้า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้คู่นี้ให้2 4เด่นประชาสัมพันธ์ ถ้ามี49มาด้วยมันก็ยิ่งเร็วขึ้นแต่ถ้า49เด่นเรื่องของการศึกษาหาความรู้พอมี2 4มันก็เข้าถึงผู้คนได้ง่ายขึ้น มันก็เหมือนไปกระจายคำว่านักประชาสัมพันธ์ดีๆเนี่ย ให้มันเข้าถึงผู้คนได้ง่ายผมถึงว่าเป็นสุดยอดนักประชาสัมพันธ์ จริงๆเลขประชาสัมพันธ์มันก็คือเลข4นะครับและที่มันเด่นสุดคือ4 4ให้พวกที่พูดตลอด แต่มันเป็นการประชาสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ได้คือพูดน้ำท่วมทุ่งอ่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นถ้าเทียบ4 4แล้วก็มาเป็น2กับ2 4 9 9 4 2แล้วเนี่ย ผมมองว่า9 4 2นี่มันก็ทิ้งกันขาดพอสมควรแต่คือข้อด้อยคือมันเป็น3เลขนึกออกไหม <laughs> มันมี3เลข4 4แค่คู่เดียวแต่ถ้ากลุ่มอ่ะ4 4จริงๆนี่ก็มีคนถามมาว่า4 4มันไปคู่กับกลุ่มไหนดี ในวันนี้อันนี้ยังไม่มีนะครับพอดีว่า มีคนถามมานะครับก็เลยจะตอบให้ว่าก็4 4 6เนี่ยหรือ2 4 4ก็ได้ มันก็จะแบบเด่นประชาสัมพันธ์ขึ้นมาแต่นี่ผมว่าเป็นสุดยอดเพราะอะไร เพราะมันเข้าถึงแล้วมันไปได้ไกล คำว่าไปได้ไกลมันก็มาจาก9นะครับ9คือความกว้างไกลความ เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรก็ตามที่มันต้องการจะไปถึงมันก็ไปได้นะครับเพราะฉะนั้น249จึงเป็นกลุ่มเลขนักประชาสัมพันธ์ที่ผมบอกว่ามันเป็นสุดยอดนักประชาสัมพันธ์จริงๆนอกจากจะไปไกล ความเร็วสูงและก็ยังแบบว่าเข้าถึงผู้คนได้เยอะได้มากนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ถ้าจะให้เด่นก็น่าจะเด่นเรื่องของ การสร้าง connection การพูดจานะครับการติดต่อสื่อสารการค้าขายหรือว่างานที่เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆที่ต้องเข้าถึงลูกค้า ในกลุ่มที่กว้างๆนะครับกว้างๆไกลๆทั่วโลกทั่วประเทศอะไรพวกนี้กลุ่มนี้ก็ถือว่าสะท้อนได้ดี อ่ะแต่ก็อย่างว่านะครับว่า ทุกเลขมันมีข้อด้อยแล้ว49ผมมองไปแล้วว่ามันจะอาจจะเร็วเกินไปนะครับแล้ว24เนี่ยก็คืออย่างที่ผมเคยพูดเพราะว่า24มันพูดบ่อยนะครับช่วงนี้ มันทั้งอะไรอ่ะ245ก็เพิ่งพูดไปแล้ว624อีกแล้วนี่ก็เป็น249อีกมันเป็นคนเดียวกันนะครับ <laughs> เขาชอบ24เขาอยากรู้ว่า24แล้วเขาขอมาแต่แรกๆมันก็เลยได้เรียงติดกันนะครับ24เนี่ยมันหมายนอกจากจะมันจะเป็นคู่มิตรที่ดีแล้วก็คือการเข้าถึงการ อะไรอ่ะพึ่งพากันและกันได้เนี่ย24ด้านด้อยจริงๆเขาก็คือ มันต้องรับผิดชอบพอเราเข้าถึงคนนะ เราไปถึงคนคนนั้นแล้ว แล้วปัญหาคือว่าคนคนนั้นเขาชื่นชอบเราแล้วหากเกิดเหตุอะไรที่เราจะต้องช่วยเหลือหรือแก้ไขในตรงไหนในสิ่งที่เราสร้าง connection ไว้เราก็ต้องดูแลตรงนั้นเรามีความรับผิดชอบค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นไอ้249กลุ่มนี้มันก็หมายถึงว่าการที่ทำอะไรมาก มากๆเข้าไกลๆเข้าเยอะๆเข้าเนี่ยความรับผิดชอบเราก็ต้องสูง นะครับหน้าที่การงานเราก็ต้องเยอะเราก็ต้องวิ่งเป็นม้าทีเนี้ย <laughs> นะครับอะไรมาให้แบบว่าอะไรมาหลายๆทางเราก็ต้องรับหมดนะครับภาระหน้าที่มันก็จะมากมายตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ เป็นข้อพึงระวังข้อหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามปรับ เขาเรียกว่าอะไรอะ วางแผนคิดวางแผนก่อน จริงๆมันก็จะขยายไปในกลุ่มอื่นถ้าเกิดกลุ่มนี้ก็ไปคู่กับกลุ่มอื่นมันก็จะโอเคแต่คือถ้าจะจบแค่3เลขอะผมมองว่ามันก็ยังไม่จบในเซตทีเดียวนะเพราะว่า มันก็ยังไม่ครอบคลุมแต่อย่าลืมว่าเบอร์โทรศัพท์มันมี9เลขเนาะพอมันมี9เลขปุ๊บมันก็เลยแบบเฮ้ยไปได้กว้างไปได้ไกล มันสามารถตีความออกได้ยาวๆนะครับอันนี้เราพูดเฉพาะกลุ่มนี้ก่อนละกันนะครับก็ ลักษณะก็จะเป็นดังนี้นะครับ คราวนี้ก็ เรามาพูดถึงประเด็นแล้วกัน ประเด็นของแต่ละกลุ่มว่าจะเป็นกลุ่มนี้ ว่าเป็นยังไงและว่าเป็นเด่นยังไงนะครับก็คือ เรื่องแรกก็การเงินแน่นอนว่าการเงินมาดีและหาได้เร็วหาได้คล่องนะครับเพราะว่าหนึ่งเปิดรับทุกอย่างเปิดรับทุกงานเข้าถึงทุกอย่างที่อะไรก็ได้ที่จะถ้าพูดถึงการหาเงินในหาเงินเก่งมากแล้วก็รวดเร็วใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ ถ้ามองในแง่การเก็บเงินก็ อาจจะไม่ได้เด่นในการเก็บเงินในกลุ่มนี้นะแต่ก็ถือว่าไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเท่าใดนักนะครับคือจะใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันจำเป็นเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้แบบถึงกับเขียมแบบโอ้ยต้องอะไรเพราะมันไม่ใช่เลขที่แบบคิดเรื่องการเงินมาไม่ใช่เลขจัดการโดยตรงนะครับ อ่ะโอ้โทษที <laughs> นะครับอ่ะคราวนี้ พูดอีก เรื่องที่2เรื่องการงานอันนี้บอกไปแล้วคือส่วนใหญ่มันจะไอ้ผู้ที่เราพูดถึงมันจะเป็นเน้นเรื่องการงานอยู่แล้วนะครับเรื่องที่3ความรัก เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงเฮฮาเข้าถึง คนอื่นได้ง่ายนะครับเจอใครก็สามารถให้คำปรึกษาได้ดีมีเหตุมีผลนะครับแต่อาจจะพูด ลึกนิดนึงอะที่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นคนที่อาจจะปากไว49อาจจะมีความปากไวอยู่ในนั้นแต่ก็ดีที่พูดจาไม่ได้รุนแรงมากนะครับไม่ได้มีความกระโชกโฮกฮากอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเรื่องของคำพูดคำจาบุคลิกท่าทางดูโฉบเฉี่ยวดู น่ารักสดใสนะครับก็โอเคผมมองว่า น่าจะเข้ากับคนรอบข้างหรือคนรักได้ดีนะครับ ส่วนเรื่องภาพรวมนะครับก็กลายเป็นก็ภาพรวมก็คือ เป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องของการพูดจาการเจรจาการทำมาหากินนะครับวิธีการทำงานที่คล่องตัวว่องไวนะครับมีความเฉลียวฉลาดตรงนั้นนะครับด้อยก็บอกไปแล้วนะครับข้อด้อยก็ต้องระวังหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันเยอะแล้วก็ ต้องอะไรเข้าถึงคนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นหน้าที่ก็ ต้องแก้ปัญหาก็ต้องอะไรไปนะครับก็ต้องรับไปนะครับแต่มันก็เป็นปกติครับพอเราเข้าถึงคนเยอะเราก็ต้องได้ ยังไงอะเราก็ต้องมีหน้าที่การรับผิดชอบเยอะนะครับแล้วยิ่งเร็วด้วยทำอะไรเร็วคล่องก็อาจจะต้องเรียกใช้งานเราบ่อยๆนะครับก็ มันก็ดีอ่ะก็ดีในแง่งานอ่ะเหนื่อยหน่อยนะครับเหนื่อยแต่ไม่ได้แบบเหนื่อยลากเลือดอะไรนะก็แค่แบบ ไปนู่นไปนี่เดินทางบ่อยๆนะครับโอเค สำหรับสัปดาห์นี้ก็ครบนะครับ2คู่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากนะครับทาง Channel YouTube แล้วก็ทาง เพจ Facebook นะครับครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดสนใจที่จะเรียน เลขพยากรณ์ก็สามารถติดต่อได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะครับถ้าจะสนใจว่าเปิดเดือนตุลานะ <laughs> แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือผม ตอนนี้ผมพยายามปรับนะครับพยายามปรับหนังสือที่ใช้เรียนในชั้นเรียนนะครับตอนนี้ปรับให้เข้ากับวิธีการสอน ปรับขึ้นระดับหนึ่งแล้วได้ประมาณ 90% แล้วมันยังเหลืออีกนิดนึงนะครับผมอาจจะเพิ่มเพราะมันต้องพิมพ์เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมสอนในชั้นเรียนแล้วมันจะมีการขยายความการตีความในเชิงลึกอะไรพวกนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้คิด <laughs> ที่จะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือไม่ได้คิดไม่ได้พิมพ์แต่ช่วงนั้นน่ะอาจจะนะครับอาจจะคิดหรืออาจจะไม่คิดเพราะว่า บางทีมันก็โฟลว์มากอาจจะเขียนเป็นตัวหนังสืออาจจะยากก็อาจแต่ว่าตอนนี้คือผมปรับเล่มให้มันเข้ากับPowerPoint นะครับหรือว่าการงานนำเสนอที่แนบไปในเอกสารแล้วนะครับตอนนี้ปรับให้มันเข้ากันให้มันแบบเปิดหนังสือปุ๊บเปิด PowerPoint เปิดลำดับการเรียนมันก็จะตรงนั้นนะครับก็ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับชั้นเรียนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ถ้าใครติดตามทางช่อง YouTube ก็ถ้ายังไม่ได้สมัครเรียน ก็สมัครได้นะครับตอนนี้ก็3ท่านแล้ว <laughs> ยังไม่ทันเปิดอย่าลืมนะผมเปิดตุลานะ อันนี้เดือนอะไรมิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาตุลา4เดือน อีก3เดือนกว่านะครับแต่มีคนสมัครมาแล้วนะครับ3ท่าน <laughs> โอ้โหยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับมีเรื่องอะไรก็สามารถสอบถามได้ทางช่อง YouTube ทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็เพจเนี่ยผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับความรู้ลงให้ ช่วงนี้อาจจะลงทุกวันไปก่อนนะครับอาจจะลงทุกวันไปก่อนแล้วก็ถ้านานกว่านี้ก็พอให้ถ้ามันไล่ชนกับ YouTube เมื่อไหร่ก็โอเคก็ตามกันนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ